การติดเชื้อมีหลากหลายสาเหตุ แต่คลัสเตอร์ส่วนใหญ่เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์เนี่ยส่งผลต่อปอด 15.9 ล้านคนเคยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีผู้ที่ดื่มสม่ำเสมอเนี่ยอยู่ประมาณ 6.9 ล้านคน ตอนนี้มันวิกฤตอย่างจริงจัง เบื้องต้นนะคะเราก็ต้องมารู้กันก่อนว่าคนไทยเราดื่มกันมากแค่ไหนนะคะ 15.9 ล้านคนเคยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แต่ว่าใช่ว่าทุกคนจะดื่มแล้วก่อให้เกิดปัญหานะคะ มีผู้ที่ดื่มสม่ำเสมอเนี่ยอยู่ประมาณ 6.9 ล้านคน ถ้ามามองว่าแล้วในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยการดื่มมีอันตรายเพิ่มขึ้น ทวีคูณกับตัวโควิดเข้าไปจะรุนแรงมากขึ้นไหม มากอย่างชัดเจนค่ะ เพราะเบื้องต้นเนี่ยก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิดนะคะ ก่อนที่เราจะรู้จักโควิดเนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ยส่งผลต่อปอดที่ทำให้ผู้ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมีการติดเชื้อในปอดสูงกว่าคนที่ไม่ได้ดื่มเนี่ยถึง 2.9 เท่า โดยปกติ การดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันเกิดจากการตั้งวงอยู่แล้ว น้อยคนมากที่จะดื่มคนเดียว โอกาสที่จะมีการสัมผัสกัน รวมถึงพอเริ่มอาการเคิมๆแล้วหยิบแก้วเหล้าสลับกันบ้าง การใช้ที่คีบน้ำแข็งอันเดียวกัน การอยู่ใกล้ชิดกัน มีโอกาสสูงมากกับการติดเชื้อนะคะ การติดเชื้อมีหลากหลายสาเหตุ แต่บนหลากหลายสาเหตุเนี่ยเรามีข้อพิสูจน์ยืนยันแล้วว่าคลัสเตอร์ส่วนใหญ่ เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนปาร์ตี้บนผับบาร์ ผลกระทบที่มากที่สุดเนี่ย จำเป็นต้องเข้าใจว่าประเทศไทยเราไม่ได้มีสถานพยาบาลที่รองรับอย่างเพียงพอ รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ด้วย แอลกอฮอล์เนี่ยไม่ได้ก่อให้เกิด แค่โควิดนะคะ แอลกอฮอล์เป็นต้นเหตุให้มีโอกาสการติดเชื้อ แล้วยังมีโอกาสทางอุบัติเหตุทางท้องถนนอีก ซึ่งอุบัติเหตุพอเกิดขึ้นก็เข้าโรงพยาบาล ท้ายสุดทั้งหมดทั้งมวลไป center การรักษาที่โรงพยาบาลเกิดอะไรขึ้นคะ ตอนนี้มันวิกฤตอย่างจริงจัง แล้วก็ผู้ป่วยของโควิด1คน ไม่ใช่เข้าโรงพยาบาลแล้ว3วันออกได้เลย บางคนอยู่เป็นเดือนนะคะ กับการต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ แล้วถ้าเราทวีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เข้าไปเรื่อยๆทุกวัน ขณะที่รายเก่าออกช้ากว่ารายใหม่ ที่เข้า มันวิกฤตที่สุดแล้วค่ะ ปีนี้สสส.ก็ยังชักชวนทุกคนนะคะในการตอกย้ำแคมเปญงดเหล้าเข้าพรรษาโดยใช้ข้อความรณรงค์ของปีนี้ก็คือสื่อรักให้พักเหล้านะคะแคมเปญนี้สิ่งที่ได้มาตอนแรกเนี่ยเราได้มาจากโครงการที่ทำกับเด็กเยาวชนในโรงเรียนของร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการนะคะที่มีกิจกรรมให้ลูกเนี่ยเขียนจดหมายชวนพ่อแม่ให้เลิกเหล้าให้ลดละเลิกการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเข้าพรรษาและปรากฏว่า ในภาคปฏิบัติเนี่ยเราสามารถที่ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองรวมถึงญาติๆคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาเนี่ยสามารถลดการดื่มได้ฉะนั้นเราก็เลยเอาแคมเปญนี้เป็นแคมเปญหลักแล้วก็ไฮไลท์ขึ้นมาว่าสื่อรักของเราเนี่ยให้พักเรื่องเหล้าเอาไว้ก่อนสำหรับในช่วงเข้าพรรษานะคะแล้วก็สามารถมีกิจกรรมหลากหลายทั้งเด็กลูกชวนพ่อแม่เลิกเหล้าหรือแม้กระทั่งเพื่อนชวนเพื่อนให้ลดละเลิกนะคะก็หลากหลายรูปแบบของการใช้ความรักความเข้าใจรวมถึงการให้กำลังใจกับผู้ที่ยังดื่มอยู่แล้วเราก็ยังใกล้ชิดเรายังรักเขาอยู่เราใช้ตรงนี้แหละค่ะเป็นจุดที่ขอร้องและให้กำลังใจในการชวนคนลดละเลิกในช่วงเข้าพรรษาสสส.ก็อยากฝากให้แคมเปญงดเหล้าเข้าพรรษาเนี่ยไม่ใช่แคมเปญของสสส.ค่ะแต่เป็นแคมเปญของคนไทยทั้งประเทศที่จะมาช่วยกันดูแลคนที่เรารักให้ลดละเลิกการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยไม่ส่งผลเฉพาะปัญหาของสังคมของตัวเองเท่านั้นนะคะกระทบไปถึงปัญหาสังคมปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุทางท้องถนนนะคะรวมถึงปัญหาอื่นๆอีกมากมายที่จะตามมา